ดังแค่ไหนก็โดนอีกแล้วล่ะค่ะ ลิซ่า Blackpink ถูกบูลลี่ แอนตี้หนักถึงพ่อกับแม่เชียวค่ะ เรียกได้ว่านาทีนี้สาวลิซ่า Blackpink หรือลิซ่าลลิษา มโนบาล เธอมาวินจริงๆค่ะ เพราะไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรก็เป็นที่สนใจของแฟนคลับตลอดเวลาค่ะ ณ จุดนี้ลิซ่าปังมาก ปังแบบไม่มีอะไรกั้น เพราะไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลง ผลงานด้านการเต้น ถ่ายแบบ รวมไปถึงพรีเซนเตอร์จากแบรนด์ดังต่างๆ ก็ต่างรุมจีบกันเพียบค่ะ และตอนนี้ อินสตาแกรม ของหนูลิสก็ยังมีผู้ติดตามถึง สามสิบแปดจุดหนึ่ง ล้านคนไปแล้วค่ะ แต่ก็ไม่วายค่ะ แม้จะมีคนรักเธอไปทั่วโลก ก็ยังมีคนเกลียดเธอ คอยแอนตี้เธออยู่ตลอดเวลาค่ะ อย่างล่าสุดก็โดนชาวเน็ตแอนตี้ออกมาโพสต์บูลลี่เธอต่างๆนานา เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ลุกลามไปจนถึงพ่อแม่ ครอบครัว และสัตว์เลี้ยงของเธออีกด้วย งานนี้เหล่าชาวบลิงก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากค่ะ ต่างก็พากันติด แฮชแท็ก apologize to Lisa จนทะยานขึ้นเทรนด์โลกอีกด้วย เท่านั้นก็ยังไม่พอค่ะ ชาวบลิงยังแห่ให้กำลังใจ และคอยสนับสนุนผลงานและรักษารอยยิ้มของลิซ่าไว้ตลอดไปค่ะ